สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมสู่ขู่สุขคนครับ วันนี้ก็ได้เวลาตามเคยครับ แรงๆ ตอนนี้ก็ 4-5 โมงแล้วครับแดดยังห่อนอยู่ครับห่อนคักห่อนแน่ครับมื้อนี้ โอ้ สุดยอดแล้วครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาดักหนูคือเก่าครับเนี่ยอันนี้หมายของเขา เป็นป่าหญ้าป่ากฐิน จนแถวนี้ก็น่าจะเป็นหนูพุกขัวหลาย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีบ่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมา เลาะเบิ่งก่อนครับ เอา จะเว้าหลายใหญ่ห้างครับ ไปจวดเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ พอดีย่างมาพ้อขวยอยู่นี่ครับ นี่ครับขุดออกมา นี่อันนี้กัด เห็นบอกพี่น้อง กัดหญ้าไม่ไหมอยู่ บางเขาจะดักไปทางใดเห็น เดี๋ยว หาหม่องดักก่อนครับหรือจะดักไปข้างๆนี่แหละ ใกล้ๆนี่แหละครับ เอาจ่อๆนี่แหละ นี่ครับ เอาใกล้ๆนี่แหละลองเบิ้ง มื้อนี้สูตรเขาก็เป็น ข้าวโพดครับมื้อนี้ข้าวโพดล้วนๆ เหยื่อข้าวโพดอย่างเดียวครับ กับน้ำหอม น้ำหอมสูตร ตำพริกแกงรอ ของพันต่อครับอีสานพัดทิน เพิ่นส่งมาให้ลองเบิ่งเพิ่นว่า นี่ครับ ฉีด ให้มันหอมจังหน่อยนี่ครับ เอาเรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะไปดักทางไว้อีก นี่ครับพี่น้อง หูมันอยู่นี่ครับ แล้วมันก็ออกมานี่อีกโอ้จะดักไว้ทางไหนเนาะบัดนี้ สงสัยจะดักลัดกันไว้ เอาพี่น้อง ต้องดักลัดเหรอครับ เดี๋ยว นี่ครับพี่น้องครับ ห้อยกัดหญ้าจังซี่นี่ บ่น่าสิพลาดครับมีโตแน่นอนครับ แต่ว่าจะกินเหยื่อเฮาหรือบ่แค่นั้นแหละครับนี่ เฮาสิวางไว้นี่แหละ โค่นกอหญ้านี่แหละ เอาเดี๋ยวจัดเลย นี่ครับพี่น้อง เฮาจัดไว้นี่เลย นี่แหละ เป็นจังใด อยู่หรือบ่อยู่ จังว่ากันอีกเช่นหนึ่ง ครับพี่น้องตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ โอ้ ปลาเป็นปลากระถิน นี่ก็มีห้อยอยู่ด้วยครับแต่ว่า ใส่กับดักหมดแล้วล่ะ ห้อยเดี๋ยวบ่ชัดเพราะว่าฝนตกไหม ฝนตกมา เอ้ยพี่น้อง นี่ขุดออกมานี่ มันกินหญ้าอยู่กัดหญ้าอยู่ครับนี่ มีโตแน่นอนครับแต่ว่าหมดแล้ว เอ้า จังว่ากันไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้6 โมงเช้า6 โมงกว่าแล้วครับ มาเก็บกับดัก ดักไว้เมื่อคืน3 ไม้ครับ ไม้ละ3 หลัง 9 หลังเนี่ย ตอนนี้ก็มาเบิ้งอันนี้จะเบิ้งไม้แรกก่อนครับอันนี้เป็นไม้ เป็น บ่อน้ำครับ ใส่ไว้3 หลัง ครับ สิมีรุ่นบ่ครับสิมีโตมีแต้มให้ชมบ่ครับ เอาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ นี่ครับสภาพไม้ของเขาครับนี่ ใส่ไป3 หลัง ใส่อยู่พูนหลังหนึ่ง นี่แล้วก็ใส่นี่แล้วก็ใส่อยู่ทั้งพุ่น เดี๋ยวเราไปเบิ่งไม้ไก่ก่อนครับมันจะเป็นจังได ตาได้รุ่นบ่ สิคือบ่เนาะไม้นี่ แต่ว่ามันบ่ค่อยบ่เห็น ขวยเห็นหยังดอกครับแต่ว่ามันคือจังมัน มีแลนครับแต่ว่าจิ คือบ่โอ้พี่น้องเอ้ย มันบ่เลียนดอก ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับนี่ ว้า เป็นตามีรุ่นกับบ่ได้รุ่นนะครับไม้นี่ เดี๋ยวเก็บก่อนครับนี่ เป็นจังไดหลังที่สอง คือยังอยู่คือเก่าอยู่ ว้าคือเก่าครับ บ่มีหนูติ คือเงียบแท้ หลังสองบ่ได้รุ่นครับ สงสัยไม้นี่สิแห้วละมั้งนี่ ประมาณนะครับไม้นี่ เอาเบิ่งอีกหลังหนึ่ง ไม้นี่บ่ได้กับพูน ข้างหน้าพุ่นล่ะครับ เป็นจังได ใส่ไปหม่องใดเนาะ ใส่ไปทางนี้บ่ เป็นได ได้ลุ้นบ่ โอ้ คือเก่า เงียบกริบ เอา เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวไปหมายต่อไปเลยครับ นี่ครับพี่น้อง สภาพหมายที่สองเฮาครับ ใส่จุ่มไว้ มื้อวานย่างเลาะเบิ่ง บ่มีฮอยกัดครับ มีอยู่จุ่มเดียวครับ ก็เลยจุ่มใส่เลย จักสิเป็นจั่งใดครับ สิได้การบ่ล่ะมื้อนี้ ใส่ไว้อยู่ทางนี้สองหลังเนี่ย เลาะฮั้วเนี่ย แล้วก็ใส่ไว้ข้างในพุ้น ประมาณห้าหลัง แต่ว่าก็ใส่ติดๆ กันนะครับ เบิ่งเลาะฮั้วนี่ก่อน สิรีวิวให้เบิ่งสิเป็นจั่งใด เป็นตามีโตมีแต้มบ่ ได้เนาะ ได้เนาะ โอ้ พี่น้อง นี่ ยังอยู่คือเก่าครับ โอ้ เดี๋ยวจั่งมาเก็บ มันก็จั่งใดอะ นี่ก็ยังอยู่ ห่วย คือบ่มีโตละบาดนี้ เอา เดี๋ยวมาลุ้นทางนี้ ทางนี้คือจุ่ม อันนี้จุ่มคัก มันคือจั่งเงียบแท้ ว้าย พี่น้องเอ้ย นี่ บ่มักข้าวโพดติ ใส่ติดๆ กันแหละครับพี่น้อง ว้าย อันนี้คือจั่ง คือหงายท้องปังงางอะครับ เออ นี่ หงายท้องเลย หงายท้องบ่แม่นหนูเด้ครับ กับดัก แต่ทางนี้ล่ะ ทางนี้บ่ลั่น ว้าย หนูมีจักโตนี่ คือเงียบแท้ นี่เด้ ฮอยมันพี่น้อง บ่ถืกครับ ทางนี้ก็เงียบกริบ ว้าย ขนาดจุ่มไว้ปานนี้นี่ บ่ถืก เอา เดี๋ยวจั่งเก็บ เบิ่งมัน พี่น้อง หลังนี้คือจั่งเอาแล้ว มีตัวเดียวติ เอ้ย ใดล่ะ ออกทางใดล่ะ นี่พี่น้อง โดนแล้วครับเนี่ย หลังนี่โดนแล้ว โดน ว้าย ได้ตัวเดียวละมั้งนี่ ว้าย นี่ ถืกตอนเช้านะครับ โอ้ เอา เดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนครับ เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ นี่ อันนี้ก็บ่ถืก แสดงว่ามีตัวเดียวครับ เอา เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ เก็บ เก็บ นี่ เก็บก่อนเด้อครับ หมานอยู่ตัวเดียว ใส่ไว้บักหลายหลัง เอาหมายแรก เอ้ย หมายที่สอง หนึ่งแต้ม จัดไป เดี๋ยวไปลุ้นหมายที่สามต่อครับ หมายนี้ก็ฝืดด้วยกันครับ นี่ครับพี่น้อง โตบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ หนูพุกขัว ถือว่าโอเคอยู่ครับนะ แต้มแรกครับนี่ เดี๋ยวเราไปลุ้นหมายอีกหมายหนึ่ง สงสัยสิมีตัวเดียวมั้ง กุดหลายซื่อๆ เอา ไปลุ้นหมายต่อไปครับ นี่ครับพี่น้อง สภาพหมายของเขาครับ มีแต่ป่ากระถินกับข้างในเนี่ย ย่างเลาะเบิ่งเนี่ยบ่มีหยังครับ มีเหลือแค่อยู่นี่แหละครับ อยู่กับเป็นหญ้า มันก็มีฮอยกัดอยู่ครับ แต่ว่าสิเป็นจังใดแค่นั้นล่ะ สิมีหนูบ่เนาะ เออ มีฮอยกัด แต่ว่าบ่แม่นว่าหนูมันมีบ่จักโตบ่ มันแล่นบ่ถึงติ โอ้ พี่น้อง แต่ก็ใส่จุ่มไว้นี่ละเนี่ย ไม้นี่จุ่มใส่อย่างเดียวเลย หญ้ามันล้มหมดแล้วล่ะ ไหนสิมีโตมีแต้มบ่เนาะ ทางนี้ ทางนี้ก็คือเก่าครับนี่ โอ้ แล้วมันไปทางใดล่ะ หญ้าก็กัด หรือบ่มักข้าวโพดบ่ ใส่ไว้หลายหลังอยู่นะ มันบ่ถืกก็งึดคือกันล่ะ เว้อ บ่ถืกอีหลีเลยครับพี่น้อง เบิ่ง ปุ้นน่ะ ขนาดวางไว้เนี่ยมันบ่ สงสัยบ่มักข้าวโพดอีหลีเลยครับเบิ่ง นี่ มาเคี่ยกัดกิน นี่ ทับ บ้า บ่มักสูตรข้าวโพด สงสัย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่บัดนี้ ข้าวโพดบ่กิน เออ งึด นี่พี่น้อง นี่ มันก็ออกมาอยู่นะ ใช่ล่ะ มันก็ออกมานี่ นี่ ออกมาก็บ่กินครับ เคี่ยมาอีก คักบ่ล่ะ เบิ่ง เออ หมายนี้ หมายนี้ เบิ่งมันเคี่ยออกมา เคี่ยออกมาเสย แสดงว่ามันบ่มัก บ่มักข้าวโพด แต่ต้อง จั่งซั้นกับ บ่วง ตรงนี้มีบ่ ตรงนี้บ่ได้ใส่บ่ โอ้ ใส่อยู่ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง เออ งึด บ่ คือคักคือแน่แต่บัดนี้ พี่น้อง สีตึงๆ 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 โอ้ย ตัวเดียวติครับ บ้า เรียบร้อย โว้ย นึกว่าบักใหญ่ คือคักแท้ ว้าย นี่ ว้าย ถึกขอนแจ้งนี่แหละ โอ้ เอา ขุดดีแท้ แต่ว่าเป็นตัวเดียว มันมีตัวเดียวติครับ เบิ่งพี่น้อง เนี่ย กัดหญ้า นี่ วางไว้นี่ก็บ่ถืก บ่ คักแท้ โอ้ งึด กัดหญ้า ปู้นน่ะ เออ นี่ขนาดไม้นี่ กัดหญ้าอยู่นี่ก็ยังบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับ เว้ย ว้าย สองไม้ได้สอง สามไม้ได้สองโตครับ จุ่มกันไว้นี่ เอา เดี๋ยวปล่อยไปก่อน เอา พี่น้อง เดี๋ยวเราไปสรุปแต้มกัน เดี๋ยวเก็บครบบ่เนาะ กับดัก เออ มันมีตัวเดียวคือมันสะแท้ เอา เดี๋ยวสรุปโตสรุปแต้มก่อนครับ เช็คกับดัก ครับพี่น้อง นี่มาสรุปโตสรุปแต้มเฮานะครับ นี่ มื้อนี้ได้สองแต้มครับนี่ หนูพุกขัว นี่ครับ สองแต้ม สามหมาย ได้หมายละแต้ม อีกหมายหนึ่งบ่ได้ครับ โอ้ มันก็มีของย่างอยู่ ของที่มันแล่นมันหากิน แต่บ่ถืกครับ หรือมันบ่มักข้าวโพด หมายนี้สงสัยบ่มักข้าวโพด เบื่อข้าวโพดบ่ แต่ก็บ่ค่อยได้ดักครับ หมายนี่ ปีที่แล้วหลายคัก ปีนี้หายหมด เสาร์นี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้แหละครับนี่ เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่ครับ คลิปต่อไปครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามในช่องหมวดชาย Channel นะครับ ฝากพี่ฝากน้องนำแน่ครับ ตอนนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ